Cat, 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 the battle cats, meow, meow, cat, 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 the battle cats, meow, meow. If you wanna see me, you click Richz9 channel. Let's go, let's go.
สวัสดีทุกคนนะครับมาต่อเกม The Battle Cats ครับกับด่านศึกในอ่างน้ำนะ เป็นด่านตำนานเขียวนะครับ เริ่มกันเลยครับ ไม่รีรอ เฮ้ยทำไมมันมีซอมบี้ด้วยวะ บริษัท DreamWorks อ่ะมา โอ้โห เราไม่ได้พกตัวตีซอมบี้มาเท่าไหร่ครับ มีแค่นานาโฮตัวหนึ่งที่มีเขาเรียกว่าอะไร มี skill ในการไม่ให้ซอมบี้มันเกิดนะ killer อ่ะเขาเรียกอะไรนะ zombie killer มา เดี๋ยวลองดูครับ เราชอบความท้าทายอยู่แล้วนะ ใช่ กับเกมนี้ครับ ก็คือใช้เซตเดิม เซตแรกๆที่ผมเอามาใช้ในการสู้กับตำนานเขียวอะคือพยายามจัดทัพให้มันสู้ได้เกือบนะ ใช้คำว่าเกือบทุกธาตุเอามาฟาดหัวไปทีไม่มีตุยสักตัว อ๋อไม่มีปลาตัวนี้ที่มันหยุดเวลาด้วยนะ ต้องเอาเวฟจะเอาแมวไอ้นี่ไปปล่อยเวฟก็ไม่ถึงครับ โดนจิกตุยก่อน แล้วมีเป็ดมาด้วยนะ ช่วงนี้มีเป็ดโผล่มาด้วย ยังไงขอจิ้มสักทีสิ เอาอีกทีได้หรือเปล่า ขออีกทีไม่ตุยด้วย ไม่ตุยก็เอาใหม่เอาเดี๋ยวค่อยๆจัดการครับ ทีละเล็กทีละน้อยนะ เติม S ไปด้วย ค่อยๆต่อ ค่อยๆจัดการไป หลุมศพเมื่อกี้มันเพิ่งตุยมันก็โผล่มาอย่างไวเวลานี้ถ้าเอาบูตึงมาน่าจะช่วยได้เยอะ แต่ใครจะรู้ล่ะ ถูกป่ะ เข้ามาครั้งแรกใครจะรู้ล่ะว่ามันต้องใช้แมวอะไรบ้าง ก็เอาเซตนี้ไปเลยแล้วกันนะครับ ไปแล้วนานาโฮเดี๋ยวไม่เป็นไร นานาโฮตัวแรกไปแล้ว นานาโฮตัวที่สองโผล่มาจ้า ไม่ขาดตอน อิซานากิฟิลเหมือนกันวะเฮ้ย เดี๋ยวด่านแรกนี่เอาเหงือกแห้งเหมือนกันนะเล่นเอาเหงือกแห้งเหมือนกันนะ ถ้าจะขนาดนี้ก็ขออีกสักทีเป็นไรไป ใช่ไหมเล่า ใช่ไหมเล่าเดี๋ยวขออีกทีไม่ตุยด้วยเดี๋ยวนาโฮอย่าเพิ่งใจเย็นนะ อยู่ด้วยกันก่อนอิซานากิไปรอบที่สองครับ เงินต้องพยายามเลี้ยงมิเชลไว้นะ ให้แบบ ระยะมันได้นานาโฮจะได้ฟาดแล้ว ตีไปเลย โอเคเป็ดไม่โผล่มาแล้วแสดงว่าหมดก๊อกแล้วสินะ หมดแล้ว หลุมศพไปแล้วครับ ชนะแล้วแบบนี้ ถึงป้อมแล้วนะ ถ้าถึงป้อมแบบนี้เราก็ชนะสิครับรออะไรเรานี่จัดการเรียบร้อย นะ โอเค เสร็จสิ้นไปหนึ่งด่านนะลุยต่อด่านต่อไปครับ ดูซิว่าจะเป็นอย่างไรนะ น้ำ ฝักบัวเหนียวทำไมลืมล้างเหรอ ฝักบัวเหนียว มันมีที่แหย่รูอ่ะ อันละไม่กี่บาทเองนะแหย่ทุกรูเดี๋ยวมันก็ออกมาเองอะแหม แสดงว่าไม่เคยทำการล้างทำการเปลี่ยนเลยนะโรงแรมนี้นะซึ่งในอ่างน้ำชื่อด่านน่ากลัวมาก มันไปทาง18บวกได้นะครับ <laughs> เอาจัดการก่อนเดี๋ยวด่านนี้เอเลี่ยนสตาร์เยอะเกินไปไหม เจอผีผลักอุ้ยเดี๋ยวโอ้ยอิซานากิโดนวาร์ปเหรอ ไม่ค่อยได้ดู skill ไม่เป็นไร โดนวาร์ปเดี๋ยวเจอแคสลี่สาบครับ ทีนี้ก็จะไม่วาร์ปกันแล้วเพราะว่าโดนคำอ้าวปลิวไปหมดแล้ว หวาย แบบนี้ก็ชนะสิ ใช่ไหมล่ะ อ๋อ แบบนี้ฉันก็ชนะสิ ลุยกันต่อครับ ด่านนี้ชื่อว่า ซาวน่าแบบยืนมา ซาวน่าแบบยืนนะครับ มีอะไร ต้องดู อ๋อมีธาตุดำมายุ่งเกี่ยว มีช้างดำแล้วก็อุ๋งดำนะครับ ตัวปัญหาน่าจะมีอยู่ตัว สองตัว กระรอก กับไอ้สติ๊กแมนที่เป็นซอมบี้เนี่ยไม่เป็นไรนะเราเอา ขนมจีบปาดไปเลยก็ได้ เอาให้ชนะ เพราะถ้าไม่ชนะก็คือแพ้ไง ก็ต้องชนะสิใช่ปะ <laughs> จะพูดทำไม เดี๋ยวรีบปาดรีบอย่าให้มันถึงป้อมครับ ใช้เซตเดิมตอนนี้ยังไม่เปลี่ยนนะยังเซตเดิมตลอดครับ ค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆนะ ไม่มีอีเวนต์เราก็เล่นของเราแบบนี้นั่นแหละ จบอีเวนต์ไปแล้วเราก็เล่นของเราแบบนี้นะอย่างที่บอก จนกว่าจะไปด่านตำนานซีโร่นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน เล่นไปเรื่อยๆนะ เหนื่อยเราก็พักนะครับเราก็ไปเล่นเกมอื่นแล้วก็กลับมาเล่นใหม่ได้ อย่าไปซีเรียสกับชีวิตครับ อีกไม่กี่วันจะปีใหม่แล้วเดี๋ยวต้องลงเพลงก่อนแป๊บนึงนะอุตส่าห์ทำเพลงมาตั้งนาน สระน้ำ เย็น <laughs> ช่วงนี้สายตาสั้นนะ ว่าจะไปตรวจสายตายังไม่ได้ไปตรวจเลย ไปลุยครับ พัวอ้าวไม่ตุยด้วย ธาตุแดงบอกเลยว่าสบายเพราะว่าเราพกแมวส่งของมาด้วยนะ แต่ถ้ามาแบบนี้ก็ต้องชะลอมันหน่อย ไอหมูตัวนี้มันขวิดไวอะ แต่ขวิดไวก็ไม่กลัว ถ้าเรียกอิสนากิมาแล้วเราไม่อุ๊ยมาอีกแล้วไอเป็ดตัวนี้มาอีกแล้ว ไอซอมบี้เนี่ย รีบตีป้อมดีกว่าครับ ยังไม่จบ ยังมีบอสตัวนี้ก็คือตัวธรรมดาไม่มีอะไรเลยจัดการง่ายๆจิ้มเอาให้ตุยครับ มา ฉันจะจัดการแก เอาให้ยับเอาให้ราบเอาให้เตียนเอาให้เลี่ยนนี่เรียบร้อย ก็ไม่เท่าไหร่ ด่านต่อมาครับ บ้านของยูมิโบซู ขนาดใส่แว่นนะเนี่ย <laughs> ถ้าตัดต่อใน CapCut แต่ตัวมันจะอยู่ประมาณ 7 ขนาดตัวอักษรมันเรียกเป็นอะไรนะ <laughs> ใน Word อะไม่ค่อยได้ใช้ Word เลยช่วงนี้ มา มีไฮยีน่าขาวแล้วก็ตัวกินมดขาวนะครับ อย่าไปกลัวถ้าไม่มีบอสถ้าบอสมันมีแค่นี้ก็จัดการไปเลย อิซานากิแคสลี่ นาโฮมาสองตำนานผสมกันรวมแคสลี่ก็ชนะได้มา ขอให้ทุกคนสุ่มได้ตัวนี้นะครับ จะได้เล่นกันง่ายๆเนาะ รีบสาจัดการ เอาให้มันจบๆไป ก็ไม่ยากเท่าไหร่ ไปต่อครับการต้อนรับน้ำพุร้อน ด่านสุดท้ายแล้วนะแบบนี้มีอากุแน่นอนแต่เป็นตัวอะไรไม่รู้ เอา แคนไปตบเอาเงินก่อนครับเพื่อเรียก Uber มาจัดการ มีหลายคนบอกว่าพี่ติด Uber เกินไปแล้วนะก็เดี๋ยวสิไอ้3มงกุฎอะถึง3มงกุฎมาใช้ Uber ได้ใช่ไหมล่ะเดี๋ยวพอ4มงกุฎเราค่อยไปอัปเกรดแมวแลแมว มันส่งตัวนี้มาเลยเหรอ แต่ตัวนี้ตัวกระแทกพวกนี้นะครับ ถ้าเรามีแมวหัวกรวยกับแมวโลหะไม่ต้องกลัวมันนะ เพราะว่ามันกระแทกแล้วมันติด2ตัวนี้ครับ เราก็เอาแคสลี่มาสาบนะ แคสลี่มันก็ยังมี skill ต้านอยู่นิดนึง คือไม่ให้มันเห็นปะมันก็จะโดน surge ของ แคสลี่ครับทำให้มันโดน damage แป๊บเดียวตุยเห็นปะ ก็เลยไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ แรกๆกลัวมากเพราะว่า มันกระแทกแรงมากเลยหลังๆมาโอเคแล้วฉันเข้าใจแล้ว แต่สุดท้ายแล้วใช่ไหม เออ ก็ดีก็ดี รีบจัดการแคสลี่ ปลาเทวดานี่ตั้งแต่โมลาโมล่านะตั้งแต่อีเวนต์นั้นแล้วนะ เดี๋ยวก่อนนะ โอเคครับ ชนะเรียบร้อยจบไป ค่อยไปลุยกันต่อในด่านถัดไปครับ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
บอกตัวเองไว้อย่าแพ้เสียงในหัว บอกตัวเองให้ชัวร์เสียงในหัวต้องห้ามไว้ เวลาเจอเรื่องไม่ดีต้องห้ามตัวเองให้ได้ บอกตัวเองไว้อย่าแพ้เสียงในหัวนะตัวเอง